ขอสัมภาษณ์หนุ่มเกาหลี
โอ้ยเขากินทุกอย่างทุกแล้วเราเขา เราแดงกินสู้เรากินได้เบิด <laughs> มองมาเงิน มีเท่าไหร่ก็เบิด
อยู่พุ่นเฮ็ดงานหยังเกาะ
นะ
งานโรงงาน
อยู่บ้าน12 ปีเลยจังมาไต้หวัน
2 ปี
เจ็บ
เกือบ2 ปี ไปพุ่นสองแท็ก
อยู่บ้านเจ็บปี3 ปีกว่าเลย ใครมาไต้หวันเลยบ่ได้เสียเงินหลายเดินเรื่องสองประเทศ เดินเรื่องออสเตรเลียบ่ผ่าน เสียเงินถิ่ม บินไปเกาหลีอีก <laughs> ติดต่อหมอเสีย30,000
อยู่พุ่นเดือนเงินเดือนเขาเท่าใด
เลย
เกาหลี
เงินเดือน40,000 47,000 50,000
อิหยังเกาะอันล้านวอนล้านวอนเขาว่าจั่งใด40,000 50,000
ฮะ เงินเดือนมันล้าน 80,000 ล้าน 90,000แล้ว
ล้าน 90,000
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งอีกตั้งแต่เรทแต่ว่าช่วงนี้ล้านหนึ่งนี่27,000นะ เงินเดือนล้านแปดล้านเจ็ดล้านแปด
คนไทยหลายบ่อยู่ผีน้อยจั่งซี้แหม
โอ้ยหลาย
เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าอั่นอิหยังเกาะบ่ได้ย้านดอกจั่งซี้บ่
ไม่อ่านแล้วถึกจับกลับบ้าน บ่ค่อยถึกจับหรอกนอกจากคนไปเที่ยว คนก็อยู่ได้หลายปีเด้ หมู่เขา10 ปีแล้ว11 12 ปีแล้ว โซกันเฮ็ดงาน ลงเฟซโซเงินเนาะ
<laughs>
อีกข้าวนี่
อยู่ภาคใด
ร้อนไปซุหม้องคนกิน
บ่เจ้าแม่เจ้าอยู่ภาคใด
ภาคกลาง ปลาลุกเลยเดินปลาลุกเลยทางกูเลย
หอมบ่
โอ้นี่ตัวนี้ มันใส่เปิดประตูไว้
ตรงไหนยอดอยู่ไหนฮะ
บ่อยู่ได้ล่ะ
มาสัมภาษณ์หนุ่มเกาหลีมา ไปแปะ
มายางเราไปตลาดก็ได้มันต้องหมูหนาหมูกับขาไก่นี่ล่ะ ต้มยำ
เกาหลีสองแท็ก จานแปะ
มีเงิน2 ล้านเลย แท็กซองเก็บมา
แม่นบ่ โอ้คักอยู่พี่
มันใส่กับเบิดเที่ยว จะซื้อรถซื้อนะซื้อหยังเหรอ ไปลงทุนอยู่แล้วเบิด500,000เก่ง
<laughs>
<laughs> ได้หลาย
ว้าวเกาหลีมาไต้หวัน
ต่อไปอยู่2 ปี3 ปีนะ <laughs> ออกจากไต้หวันแล้วก็บิน
มีเงินมาบ้าน2 ล้าน
มัน2 ล้านกว่า
ป๊าด2 ล้านนี่ถือว่าเบาๆแม่นบ่นี่
บ่ถ้าเขามาเล่นบ่กินเลยเขามีเงิน3-4 ล้านแล้ว
เดี๋ยวเสียหลายนะตัวแม่ แม่
แกรู้อะไรเนี่ยเมาเรารู้เรื่อง สร้างเมาว่าจำยังไว้ติดหนี้อ้อมวง <laughs> คืออะไร
กรุงโซลบ่
โอ้แสดงว่าหมามาเล่นนี่เนาะหมาเหยียบด้วยไหม
ปลูกผักหลังโรงงานครับ กับอ้าย กลับมาแต่เกาหลี ไปได้เมียอยู่ลาวบ่
แท็กสองไปเอาเราอยู่กับเมียเราตั้งพอปีหยัง กลับมาเลยเอาเมียเรานะ
เออ ไปพ้อกันจั่งใดบัดนี้
พี่น้องกัน มันมาเฮ็ดประตูอยู่บ้านเฮา
อืม
เฮียนบ้านเฮาเฮียนเฮาเฮ็ดประตูขายนะ ได้ชวนกันไปลาวนะไปฮู้ว่ามีผัวอยู่แล้ว มีผัวอยู่ลาวอยู่แล้ว
เออ
โอ้ เฮ็ดดีว่ะ แต่เขาเลิกกันแล้วนะ
อยู่เกาหลีแสนสุขสำบายมาไต้หวันลำบากชิบหายเลยเห็นบ่ เสื้อผ้าก็ซักเอาเอง
นั่นนะแต่เสื้อผ้านี่เขามีเครื่องซักผ้า นี่แจ็คผมไป ไฮโล เอ็มปะ
อืมจำแปะ
สามเหลี่ยมทองคำเนาะอยู่หันเนาะ
มันเป็นคาสิโน
คาสิโนอันนี้ทำมาอยู่หันเนาะ แล้วก็กลางกันที่สวรรค์เทโน